สวัสดีครับผม ผมช่างหนุ่ยโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ อ่าวันนี้เรามาจัดส่งโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูลูกค้าดูเลย อ่า นี่นะครับ วันนี้เรามาส่งโต๊ะสนุกเกอร์ขนาดหกคูณสิบสองฟุตนะครับผมนี่ ชุดนี้เป็นไม้มะค่าทั้งตัวนะครับ พื้นหินชนวนก็เป็นหินชนวนนอกอิตาลีนะครับผมคือดีที่สุดแล้วนะครับโครงสร้างเป็นไม้มะค่าทุกชิ้นนะครับผม อ่านี่ดูงานสีงานอะไรนะครับมือสองบิ้วใหม่นะครับผม สีชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเปลือกมังคุด เม็ดมะขามนะครับผมกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผม อ่า นี่ดูงานสีงานอะไรแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดเลยครับชุดนี้ นี่ สีขอบชิ่งเราก็จะเป็นยูเทนภายนอกนะครับผม นี่ รับประกันคือไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนครับผม รับประกันเลย หนังแหรางก็เป็นหนังแหรางอย่างดีนะครับผม นี่ ชุดนี้ไม้ขาวเราเปลี่ยนไม้ขาวให้ใหม่นะครับยางชิ่งใหม่ อุปกรณ์แบบบิ้วใหม่หมดเลยนะครับ นี่หลุมโค้งใหญ่นะครับอืม นี่ดูเลยครับ ชุดนี้ติดตั้งอยู่ที่ ถนนสามวานะครับมีนบุรีนะครับผม นี่ลูกค้าจัดเต็มเลยครับ ชุดไม้เลสเราก็มีเลสสั้นเลสยาวทั้งหมดเจ็ดอันนะครับ หัวเลสก็จะเป็นหัวเลสแบบทองเหลืองมีจุกยางกันกระแทกนะครับ ไม่ให้โต๊ะเป็นรอยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับงานของเรา แล้วก็ไม้คิวก็มีให้หกด้ามนะครับเป็นไม้แอสคุณภาพดีนะครับ นี่พร้อมที่ตั้งติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจำนวนหกด้าม นะครับผมชุดของแถมแล้วก็มีเป็น ลูกสนุกเกอร์เป็นลูกซุปเปอร์อารามิกอย่างดีเลยนะครับผม ลูกผีลายชอล์กฝนหัวคิวผ้าคลุมโต๊ะแปรงปัดสามเหลี่ยมแล้วก็มีให้ครบชุดนะครับผม โคมไฟ แอล อี ดี แบบหนาอย่างดีนะครับผมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าพร้อมเล่นเลย นี่ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่า ไอ้ นี่ไม่เล็กโกงผมโกงอะไรแล้วก็มีให้ครบนะครับอ่า ครบชุดพร้อมเล่นอยู่ที่สามวามีนบุรี ขอบคุณเสี่ยจิ๋วมากๆนะครับที่ใช้บริการทีมงานบ้านช่างท้าวนะครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็สอบถามหรือสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับที่บ้านช่างท้าวโต๊ะสนุกเกอร์ได้โต๊ะดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับโอเคนะครับครับ